ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับพวกเรา Metal Zero นะ เอา
เสียงเสียงเหี้ยอะไรครับ
เออว่ะเสียง ตากล้อง
เอาออกไปดูดิครับพี่พี่ครับพี่
ตากล้องตากล้องนำครับตากล้องนำครับอยู่ในเกม Spce Ops The Line อะเกมเก่าแล้ว
เสียง โอ้โอ
โอ้
้
พร้อมหน้า
พร้อมหน้าพร้อมตา
cover cover หลังตู้ไม่ได้
ได้ครับได้
ไม่หลังตู้เนี่ยตู้น้ำเนี่ยเออได้เลย
อ๋อ โอ้เครื่องบิน
ว่าเกมนี้เกมเก่าแล้ว เกมเก่ามาเล่นกัน
อ๋อ
ก็ขอโทษคุณผู้ชมนะครับที่ช่วงนี้ห่างหายไปนาน ทำไมมันหยุดวิ่งไม่ได้วะ
เนื่องจากสอบครับ
ใช่เนื่องจากสอบ ไม่ห่างหายไปนานนาน ไม่ว่ากันนะ <coughs> โอเคฮะเราพูดอะไรบ้างดีกว่าคือเป็น caster แรกๆอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่
เออครับผม ครับ พี่เอา เอ็ม โฟร์ มาผมขอแหวบ
เดี๋ยวดิเห็นเห็นนี้ป่ะ
โอ้พี่พ่อคุณมาแล้วพ่อมาแล้ว
ไหนครับพ่อพ่อ
อะไรของคุณเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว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  อันเซนมันปาเกีย เอาไม่โดนอีก
ยิงกดพ่อก่อน
โอ้เต็มหน้าเลยไม่โดนที่ไหนหรอ
ยิงยิงยิงกดพ่อ เมื่อกี้พ่อไม่งั้นอ๋อพ่อตายแล้วพ่อตายแล้ว พ่อพ่อล้มสิครับโอเค
ไม่โดนระเบิดลูกนี่พ่อไม่ตาย
โอ้ยโอ้ย
หลังเฮ้ยคุณเอานั่นมาเลยครับเป็นคนหนัก
ครับเดี๋ยวเอาให้รอก่อนครับ อ่ะปืนพ่ออยู่ไหนวะครับ
เป็นพ่อแน่ครับจะทิ่มหน้าแล้วนะ
เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยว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 ศัตรูอยู่ข้างหน้าครับไม่ว่างครับ ยิงยิงไข่ก่อนเลยครับ
ยิงกดให้
จุดอ่อนเลยครับจุดฟันไม่ได้ครับ
แต่ทำลายทำลายล้างเผ่าพันธุ์ศัตรู
ไหนวะ อยู่ไหนอะ
นี่ไงจะทิ่มหน้าแล้วเนี่ยครับ นี่เนี่ย
มันของผมไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่มี
เอา อ่ะอ่ะเอาให้ดูเห็นยัง
ไหนอ่าอ่าอ่าเห็นแล้ว
อืมแบบ เห็นยัง
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออต้องให้ผมช่วย
โอเค โอ้
โอ้เต็มเต็มเฉียวหน้าเฮ้ยมีลิมูซีนด้วยโคตรยาวเลย ยอด
ไปเลยครับไปไปจะไปครับยาว
ยาวเหมือนกัน เออ
ๆเดี๋ยวเปลี่ยนปืนอ๋อโอเคเอาปืนโผล่ออกมา แบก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 
มันใช้มันใช้อะไรอ่ะผม
เอ็ม พีไฟว์ ครับผม
บอกตามตรงนะผมเล่นด่านนี้คนเดียวไม่ไม่เคยจบเนื่องจากเล่นกาก
Coop มันก็ต้องเล่นเป็นทีมใช่ไหมแหมสุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวจะท้าเหรอจะท้าเหรอจะท้าเหรอ อ้าวปืนพ่อกระสุนหมดอะครับ
เดี๋ยวพ่อมาอีกคนนะไม่เป็นไร
บอกเลยว่าเยอะครับ
อุ้ยนึกว่าไปยังไงนั้นไม่ฮะดูท่าตายดิเพื่อน
ไหนฮะ
ชิดปืนกลหนักอ่ะ
ไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดู
ไม่ไม่ต้องดูเลย
เออ <laughs> ผมยิงเองไงเป็นไงล่ะโหเทพ ไปแล้ว
ถ้าตายนั่นคุณ รอพ่อด้วย แวบ
โอ้โอ้โอ้ชิตโอ้ชิตหยุดวิ่งสิครับ อ๋อ อ๋อ เฮ้ยได้กระสุนแล้ว ไปจะเนอร์ทำไมเนี่ย
เออว่ะ จะเหนื่อย
reload reload แป๊บ ไปแล้วเว้ย
ตากล้องนี่ไม่ได้เก็บศัตรูเลยทีเดียว
เดี๋ยว โอ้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 ชิตโอ้ชิตอืมของตายเลยแป้งตายซะครับ
อืมทุบหน้าทุบหน้า
พ่อมาแล้วนะ
ไงเห็นไหมบอกแล้วเดี๋ยวพ่อมา
พ่อต้องเจอตัวปืนตัวเองครับพ่อเอาไปเลยครับผมให้ครับพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าขวางดิโอ้
เอื้อ โอ้ยตายใกล้ๆเลยเร็วรีบฉีดยาเอื้อหลังแอน
หลังก็เข้าเนี่ย
โอ้ มันไล่ยิงพี่อยู่เอ้ยวิ่งช่วยหยุดวิ่งดิ เออ
พอตายแล้วแม่
เอา
บอกแล้วคุณเทพมันอย่างนี้นะครับ
โอ้เทพครับยอมรับ
โอ้โหยี่นั่งยิงอย่างนี้ ก็เฮียแล้วฮะก็เฮียแล้วฮะมาอย่างนี้
อุ้ย เกมนี้ control แปลกๆนะ วิ่งวิ่งหยุดยาก
เอ้ยแล้วอย่า <laughs> ชอบเข้ามายิง
อุ้ยหน้าขาวเลย
กระสุนเนี่ยยิงเต็มตูดเลยนะ
เหมือนเป็นเหมือนเป็นไหลนะโดนยิงตูด
แน่นอนครับ ไปแล้ว
แล้ว เรายังไม่ได้บอกรายละเอียดเกมเลย
รายละเอียดเกมนะฮะ ก็เกมนี้ก็เกี่ยวกับเอ่อทหารทหารในทะเลทรายครับกับสงครามกลางเมืองนะฮะ
ก็ ในในในเมืองดูไบครับ เมืองอาบังนะ
โอ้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  take cover ด่วน ก็ก็ก็เชียร์แล้วฮะก็เชียร์แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 จัดให้ อืมตุ้มอัดปาก
ก็เชียร์แล้วฮะ
โอ้โห
เกมนี้ก็สามารถจับจองกันได้ได้ที่นะในเอ่อ Familygame นะครับ
แต่เป็นรีเกม สี่ร้อยห้าสิบครับตรงนี้จะแลกกับแขน
อะไรของคุณครับ อะไรของคุณครับ กระเด็นไปนี่เลยเหรอ
โอ้คนนี้คุณโคตรพลาดเลยครับเนี่ยอืมสุดงาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย help
โอ้ยคุณ
help help
แล้วอยู่
โอ้ยโอเคเปลี่ยนเปลี่ยนปืนและหน้าขาวเลย ตอนนี้ทาทาพรเลยครับหน้าขาว
นะเนื่องจากเกมนี้มัน เกมนี้มันอะไรครับโหมดคอโหมดคอมันไม่ได้ไม่ไม่ค่อยเน้นนะเน้นโหมดในเรื่อง ก็เลย texture ของก็เลยเอาอย่างนี้แบบนี้
นี่นี่นี่ texture เฮลิคอปเตอร์ครับทำด้วยความสมบูรณ์แบบครับดูครับไม่มีเกมไหนลอกเลียนแบบได้ครับแหมสุดยอดแล้วโคตรสวยฮะดูครับ
ใช่ครับ
แม่สุดยอดเลยครับแม่
เราต้องเดินขึ้นฮอให้เหมาะสมกับภาพความสวยของฮอ
นี่นี่นี่ เนี่ย
แค่ก็เนื่องจากเกมนี้อย่างที่บอกกันเน้นโหมดของโอฟก็เลยมีแค่สี่ด่านแล้วแต่ละด่านก็ค่อนข้างที่จะไม่ยาวนะ
ครับก็ขอจบการ cast เอ่อ part หนึ่งไว้ตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ